หลายจังหวัดจัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดและกล่าวคำถวายราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 ครับ ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานวางพานพุ่มดอกไม้สดและกล่าวคำถวายราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 18 มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมรำลึกและสดุดีถึงพระมหากรุณาธิคุณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยโดยภายในพิธีดังกล่าวมีการวางพานพุ่มดอกไม้สดและกล่าวถวายราชสดุดีสำหรับการจัดพิธีข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้พระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพรศ116 ขึ้นถือเป็นต้นแบบของการดำเนินงานสุขาภิบาลต่อมาทรงมีพระบรมราชโองการยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลตำบลท่าฉลอมถือเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองนอกมณฑลกรุงเทพแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระจายอำนาจในท้องถิ่นให้มีส่วนร่วมในการบริหารราชการ และที่ศาลาจตุรมุขหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 พร้อมด้วยนายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมในพิธีเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อการปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทยครับ